สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดเอกสารถึงกับน้ำตาไหล ลูกสาวโทรบอกให้แม่เซ็นรับจดหมายให้หน่อย ก่อนได้เปิดอ่านถึงกับน้ำตาไหล แม่น้ำตาไหล เปิดอ่านจดหมายลูก หลังโทรมาบอกเซ็นรับให้หน่อย สุดท้ายถึงกับยิ้มไม่หุบ ลูกสาวแม่ทำได้แล้ว เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่ชื่อว่าพกาซิง ได้โพสต์คลิป หลังลูกสาวโทรมาบอกให้เซ็นรับจดหมายแทนให้หน่อย แม่เลยลองเปิดอ่านคือจดหมายอะไร งานนี้ถึงกับน้ำตาร่วง หลังจดหมายที่เปิดอ่านนั้นคือ ใบปริญญาของลูก ซึ่งลูกสาวนั้นได้จบปริญญาโท เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยลอนดอน โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ลูกคือความภูมิใจ นักศึกษาทุนปริญญาโท เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยลอนดอน แฮชแท็กที่สุดแห่งปี แฮชแท็กความภูมิใจ แฮชแท็ก UCL แฮชแท็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแฮชแท็กอังกฤษ หลังเรื่องราวเผยแพร่ออกไปทำให้ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น UCL คือโหดมาก ยินดีกับครอบครัวคุณแม่ด้วยครับ ตัดภาพมาดูตัวเอง แม่ได้จดหมายจากมหาลัย แต่เป็นแจ้งค้างค่าหน่วยกิต คือเอาเงินแม่ไปแล้ว แต่ไม่จ่าย ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ